คลิปได้แล้ว พี่รูทอันนั้นเสร็จแล้ว
โอเค อยู่ในห้องหรือเปล่าคะ เอาบอกพี่เขาลงมาก่อน เสร็จแล้วค่ะ
อุ้ย ก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมครับ Zoom Attack TV นะฮะ อุ้ย ครับ ก็ อุ้ย อะไรวะ ไม่มีอะไร ก็อันนี้ที่ผ่านมาผมก็ลงคลิปอะไรไม่รู้นะฮะ ก็นี้ก็ได้ลงคลิปได้นะฮะ เสร็จแล้ว โหลดได้ เอ้ย โหลดนะ โหลดได้แล้ว เอ้ย ไอ้นั้นได้แล้วนะฮะ ตอนนี้จะเล่นไปก่อน เล่นอะไรก็ได้ เล่นไม่รู้อะไรนะฮะ ถ้าเกิดมีภาพอะไรแปลกๆ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว นี่ครับสกินของผมนะฮะ เลยนะ ถ้าลอกแบบแล้วก็ไม่ดีนะฮะ ไม่ดี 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 ครับ ก็วันนี้จะมาสอน สอนอะไรดีอะ สอนอะไรดี ทำอะไรดีอะ ก็เรื่องปกติเหมือนกัน ก็มาสร้างบ้านแล้วกัน นี่หรือเปล่าวะ ไม่ดีกว่า เออ อะไรดีวะ จบแค่นี้ก่อนนะฮะ